เซลล์อยากขาย บัญชีไม่อยากขาย เพราะจ่ายเงินไม่ตรงตามกำหนด แต่ก็จ่ายนะ คุณว่าใครชนะ ยังไงเซลล์ก็ชนะอยู่แล้ว เพราะว่าฝ่ายขายยังไงก็อยากได้ยอดเงินได้ค่าคอม ผู้บริหารก็คงให้ขายแหละครับ ปัญหาเหล่านี้แต่ถ้าเกิดหนี้เสียมาบัญชีซวย บัญชีซวยเพราะว่าทำไมตามไม่ได้ ปัญหาเหล่านี้มันเกิดจากไม่มีเกณฑ์ชี้วัด แบบไหนให้เครดิต แบบไหนลดเครดิต แบบไหนขายเงินสด แบบไหนให้เครดิตไปเลย เพราะรวยจริง รวยจริง รวยปลอมดูจากตรงไหน ทะเบียนคู่ค้าท่านเก็บข้อมูลอะไรบ้าง งบการเงินงบเก่า งบแต่ง จะดูยังไงอะดูจากประวัติการชำระหนี้อย่างเดียว ผมว่าเสี่ยงนะ ลงทุนสร้างนโยบายเครดิตที่ชัดเจน อนุมัติแต่ละวงเงินเงื่อนไขต้องมีอย่างไรบ้าง แล้วจะปลอดภัยกับไม่เสี่ยงหนี้เสียที่กำไร สิบ ปีท่านอาจจะหมดเลย แถมต้องเสียค่าทนายซ้ำซ้อน ชนะคดีได้กระดาษคำพิพากษาแค่นั้นเอง วางระบบกันครับ
โฟกัส ลงทุนเพิ่มความรู้ เรียนรู้อบรมสัมมนาวางระบบ สนใจเพิ่มทักษะพัฒนาองค์กร ติดต่อสอบถามได้ที่ คิว อาร์ Code